สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะพาทุกคนไปทำความฮู้จักสถานที่ที่ชาวมูเตลูห้ามพลาดนะเจ้า ก็คือวัดป่าแดดนะเจ้า ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ใกล้ๆ สนามบินเนาะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศในหอมหาเทพบูรพาจารย์ไม้สักทองนะเจ้า ให้นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาสักการะนะเจ้า และก็จะมีพราหมณ์ผู้นำพิธีอารตีไฟหื้อตวยนะเจ้า เพื่อเป็นการสักการะถวายแด่องค์พระพิฆเนศนะเจ้า บ่ต้องกั๋วงงนะเจ้า ทุกๆ จุดจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำหื้อตวยนะเจ้า แล้วก็จะมีกระดาษให้หนึ่งแผ่นนะเจ้า ว่าไหว้จุดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ต้องทำยังไง ทำยังไงนะเจ้า แต่ถ้ายังงงอยู่ก็ไปถามเจ้าหน้าที่ได้ เปิ้นก็จะมีคำแนะนำหื้อเนาะเจ้า ในส่วนบนหอ ตรงที่องค์พระพิฆเนศอยู่เนี่ยก็จะมีพราหมณ์ท่านอยู่นะเจ้า ก็พิธีต่างๆ ก็จะเป็นขั้นเป็นตอนนะเจ้า ส่วนพิธีเจิมก็จะเจิมวันเสาร์และอาทิตย์นะเจ้า อันนี้ก็ต้องผ่านก๋านจองคิวมานะเจ้า โดยก๋านสแกน QR code นะเจ้า และรายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ข้างในนะเจ้า แต่อันก็ยังบ่ได้เจิมนะเจ้า แต่ถ้าเฮาบ่เข้าพิธีเจิมก็มาไหว้สาปกตินะเจ้า ก็ขาดแค่พิธีเจิมหน้าผากบ่ได้นะเจ้า ผลไม้นะคะ อะหยังก็ธัญพืชต่างๆ นะเจ้า ดอกไม้ธูปเทียนมีหมดเลยนะเจ้า เฮาก็มาบูชาที่นี่นะเจ้า ง่ายๆ เลยนะเจ้า ส่วนไอ้นางรำนะเจ้า เฮาจะหื้อเปิ้นรำถวายเนี่ยก็จะมีเป๋นเซตเป๋นเซตนะเจ้า จะเอาเซตใดนะเจ้า จะเซตประสบความสำเร็จ เซตความร่ำรวยนะ ก็แล้วแต่เฮาจะเลือกเอานะเจ้า อันนี้ก็บรรยากาศบริเวณวัดพอสังเขปนะเจ้า เดี๋ยวให้บรรยากาศเล่าเรื่องเนาะ
อุ๊ย รำนกยูงสวยมากแม่
พาชมบรรยากาศน้องๆ ฟ้อนรำเสร็จเรียบร้อย อันก็จะพาไปไหว้สาตามจุดต่างๆ นะ จุดที่ 1 ก่อนเลยนะเจ้า เฮาก็จะไปไหว้สาองค์พระประธานบนพระวิหารนะเจ้า ก็คือหลวงพ่อตาหวาน จุดที่ 1 นะเจ้า เฮาจะได้ เฮาก็ต้องไหว้สาองค์พระประธานก่อนนะเจ้า ไหว้เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะไปในจุดที่ 2 นะเจ้า คือไปไหว้สาองค์พระพิฆเนศนะเจ้า ก็จะมีพราหมณ์แนะนำเป็นขั้นเป็นตอนนะเจ้า ไหว้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดินลงบันไดมา แล้วเฮาก็จะมาลอดโบสถ์สามรอบนะจ๊ะ อันนี้ค่ะ เข้าไปข้างในแล้วก็จะเดินวนสามรอบนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะเดินขึ้นไปไอ้วิหารเนี่ย ใหญ่โตมโหฬารเนี่ย วิหารไม้สักเนี่ยค่ะ แล้วก็จะไปไหว้พระประธานข้างใน แล้วก็ไปโอบกอดเสาเอกเสาโทนะเจ้า เปิ้นจะมีคู่มือให้หนึ่งแผ่นนะเจ้า เฮาจะไปจุดตี้ 1 ตี้ 2 ตี้ 3 ต้องทำอะไรมั่ง ต้องเตรียมอะไรมั่ง จะมีคำแนะนำตรงนั้นอยู่นะเจ้า ถ้าใผบ่เข้าใจ๋ก็ไปถามเจ้าหน้าตี้ก็ได้ เปิ้นก็จะมีก๋านอธิบายแนะนำหื้อเฮาแหมกำก็ได้นะเจ้า นะคะ ใหญ่โตมโหฬารนี่ยังสร้างบ่เสร็จนะเจ้า เสาใหญ่ๆ นะ เสาไม้สักนะเจ้า ก็เดี๋ยวอันก็จะเดินลงไปบริเวณข้างล่างนะเจ้า ก็จะไปไหว้สาปู่ท้าวเวสสุวรรณนะเจ้า นั่นคือจุดมุ่งหมายของอันนะเจ้า ก็จะมีเครื่องเซ่นไหว้อยู่นะเจ้า ก็มีดอกไม้ธูปเทียน ผ้าแพร ดอกกุหลาบแล้วเจ้า แล้วก็จะมีเทียนมงคลอยู่นะ ก็จะมีเขียนชื่อ ที่อยู่ นามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิด แล้วเฮาก็จุดตรงที่พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ขอพรหนึ่งข้อนะ เออ ลืมไป องค์พระพิฆเนศเราก็ขอได้เพียงข้อเดียวนะเจ้า ถ้าจะขอแหมข้อนึ่งก็มาแหมรอบนึ่งนะเจ้า แต่ละครั้งก็คือขอพรได้หนึ่งข้อนะคะ
นี่แล้วเราก็มาบูชานะคะ จะไหว้ปู่เวสแล้วก็จะมีเทียนนะคะ มีผ้าแพร มีธูป แล้วก็มีดอกไม้สีแดงนะคะ แล้วเราจะเขียนวันเดือนปีเกิดลงไปตรงนี้